โอ้ยพวกเอ็งสองคนมัวทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
มีอะไรเหรือลูกพี่สมถึกนั่นน่ะสิ
ก็นี่มันเวลาอะไรแล้ว
อ๋อจำได้แล้วลูกพี่
เอองั้นก็รีบหน่อยสิวะเห็นไหมนะนะคนดูเขารออยู่ตั้งนานแล้วเนาะเอาพูดพร้อมกันนะพวกเรา
ข้าว่าข้าขอไปก่อนนะลูกพี่
มันกลัวอะไรของมันวะสวัสดีและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหลอนก่อนเล่าและอย่าลืมติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วย
และให้ข้าพูดประโยคไหนแล้วลูกพี่
เออลืมๆไปเถอะเนาะ
พี่สมถึกที่เดินผ่านม่านหมอกมาก่อนที่จะได้หยุดเดินพลันก็สอดสายสายตาเหมือนพิจารณาอะไรบางอย่าง
โอ้ยว่าแต่ข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
เบื้องหน้าของพี่สมถึกนั่นก็คือไอ้สมตุ๋ยและไอ้สมหน้าพร้อมด้วยขวดน้ำหมักสี่สิบดีกรีเหมือนอย่างเคยข้ารอลูกพี่สมถึกตั้งนานแล้วนะเนี่ยนั่นน่ะสิ
เป็นพระเป็นเจ้ากินเหล้าไม่ได้โว้ย
ลูกพี่พูดแปลกๆนะนั่นน่ะสิไม่เห็นมีพระเจ้าที่ไหนนี่นะ
เออสงสัยข้าจะฝันไปจริงๆนะเนี่ยแบบนี้ก็ขอเล่นตามน้ำไปเลยแล้วกัน
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความจริงหรือความฝันทั้งที่พี่สมถึกต้องการจะควบคุมมันแต่เหมือนว่าความฝันควบคุมพี่สมถึกมากกว่า
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วกินเหล้าในฝันคงไม่บาปหรอกมั้ง
ลูกพี่พูดอะไรเนี่ยตลกดีนะนั่นน่ะสิไม่รู้ว่าเวลานั้นผ่านไปนานแค่ไหนแต่ก็มากพอที่จะทำให้เหล้านั้นหมดกลม
โอ้ยทำไมมันเบาอย่างนี้วะเนี่ยขอนอนหลับก่อนแล้วกันตื่นขึ้นมาก็คงไม่บาปละนะ
พูดจบพี่สมถึกก็ล้มตัวลงนอนระดับพี่สมถึกไม่น่าคออ่อนนะเนี่ยสงสัยจะบวชนานร่างกายไม่ชินกับน้ำหมักแต่ทว่ายังไม่ทันได้ตื่นก็มีคนมาปลุกซะก่อนลูกพี่สมถึกตื่นเร็วรีบเร็วลูกพี่
โอ้ยเสียงอะไรวะคนกำลังนอนหลับเพลินๆเนาะ
ก็เสียงไอ้ตัวที่มันกำลังโดดมานี่ไงเล่าลูกพี่
โอ้ยทำไมข้ายังไม่ยอมตื่นแล้วเนี่ยทำไมฝันนานขนาดนี้ตื่นสักทีสิ
ลูกพี่พูดอะไรของลูกพี่นะหันไปดูข้างหลังก่อนสิ
เอ็งจะให้ข้าหันไปดูอะไรวะไอ้สมหน้า
จากที่คิดว่ากำลังจะได้ตื่นแต่กลับตื่นขึ้นมาในฝันอีกทีภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือเจ้ากองกอยยักษ์ขาเดียวและเจ้าสิ่งนี้มันก็กระโดดเข้ามาหาแก๊งสามสมอย่างรวดเร็ว
โอ้ยแบบนี้ชักไปเข้าท่าซะแล้ว
ข้าขอไปก่อนนะลูกพี่
นี่มันเรื่องจริงหรือความฝันวะเนี่ย
ทั้งที่ใจอยากจะสั่งให้ขาออกวิ่งตามไอ้สมหน้าไปแต่เหมือนว่าจะควบคุมอะไรไม่ได้
แบบนี้แย่แน่เลยเรา
เอ็งทำให้ข้าติดอยู่ในบ่วงกรรม
จะไปไหนก็รีบไปเธอจะมายืนว้าวุ่นอยู่ตรงนี้ทำไมเล่า ไอ้เราก็หลับไม่ยอมตื่นซะด้วยตื่นสิ
แต่แล้วการหลับตาของพี่สมถึกก็ได้ตื่นขึ้นมาในฝันอีกที
โชคยังดีนะเนี่ยที่อาจารย์ตามเข้ามาในฝันด้วย
ไว้เป็นหน้าที่ของอาตมาเองโยม
พวกเองทำให้ข้าว้าวุ่นหมกมุ่นอยู่ในเขตสัมภเวสี
เรื่องแบบนี้มันกรรมใครกรรมมันนะโยมแต่ก็เอาเถอะอาตมาจะช่วยส่งวิญญาณให้เผื่อจะได้ปรับเปลี่ยนภพภูมิกับเขาบ้าง
ถ้าอย่างนั้นก็ให้เจ้าดีบวชให้ข้าอีกสักหนึ่งพรรษา
ได้ยินแล้วนะโยมสมถึก
โอ้ยขอรับพระอาจารย์
พูดตกปากรับคำกับพระอาจารย์เรียบร้อยเจ้าผีก็ได้เดินจากไปแต่อันที่จริงมันโดดมากกว่า
กราบนมัสการพระอาจารย์ในฝันยังตามมาช่วยลูกศิษย์อีก
ในขณะที่ก้มลงกราบพระอาจารย์สมใจเกเรวโรก็ได้หายไปจากความฝัน
เอาหายไปแล้วเหรอเนี่ยไอ้สมตุ๋ยก็หายด้วย ไหนๆก็ไม่ยอมตื่นแล้วเดินไปเล่นที่ทำการแก๊งสามสมก่อนแล้วกัน
พูดจบพี่สมถึกก็ได้เดินไปเหลือแค่เพียงขวดเหล้าคงเป็นเพราะความทรงจำหรือไม่ก็จิตใต้สำนึกที่ในส่วนลึกยังคงนึกถึงเจ้าขวดน้ำหมักอยู่ตลอดมา และการเดินทางก็ง่ายเหมือนกับใจนึกพี่สมถึกได้มาถึงที่หมายแต่ดูเหมือนว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว
เอ้าพวกลุงเป็นใครกันเนี่ย
ข้าก็คงเป็นคนที่เองไม่รู้จักใช่ไหมล่ะไอ้หนุ่ม
ก็ถ้ารู้จักจะถามทำไมเล่า
ข้าก็แค่เคยเป็นคนที่รู้จักกับลูกพี่ของเองยังไงล่ะ
เอ้าแล้วบอกเป็นคนเคยรู้จักแล้วตอนนี้เป็นอะไรล่ะ
ข้าก็แค่เป็นผียังไงล่ะ
รู้จักไหมผีไหนโง่
จากใบหน้าของคนปกติค่อยๆเขียวคล้ำผมหลุดร่วงแม้กระทั่งผิวหนังบนใบหน้าและร่างกายก็ไม่เหลือ
โอ้ยคราวนี้ขอสั่งเท้าให้วิ่งหน่อยเถอะ
คำขอของพี่สมถึกสำฤทธิ์ผล และอย่าลืมบอกลูกพี่ของเองช่วยไปปลดปล่อยวิญญาณพวกข้าด้วย เส้นทางในความฝันต่างก็ลัดเลาะเหมือนเส้นทางวิบากซึ่งก็ดูเหมือนเส้นทางของพี่สมถึกไม่มีผิดเพี้ยน
วิบากกรรมนะสิ
แต่แล้วก็เหมือนจะจบลงด้วยดีเมื่อพี่สมถึกได้มาโผล่ที่หน้าของศาลาการประเรียน
แบบนี้ค่อยโล่งใจหน่อย
ไม่รอช้าพี่สมถึกรีบขึ้นไปกราบต่อหน้าของพระพุทธรูป
ขอโชคขอชัยหลับฝันแล้วตื่นมาพบกับความจริงด้วยเถิด
การได้กราบพระสร้างเสริมกำลังใจ ก่อนที่จะได้มานั่งพิงเสา
หวังว่าตื่นขึ้นมาจะได้กลายเป็นหลวงพี่สมถึกเหมือนเดิมนะ
ในขณะที่นั่งข่มตาให้หลับบางอย่างก็ได้เกิดขึ้น
อยู่ๆทำไมมันร้อนขึ้นมาอย่างนี้ล่ะเนี่ย
เมื่อความร้อนกับการนอนเป็นของตรงกันข้ามพี่สมถึกก็เลยหันไปมอง
อะไรดำๆตะคุ่มตะคุ่มวะนั่นนะ
เพราะความมืดและแสงในความฝันนั้นมีน้อยเกินไปพี่สมถึกจึงได้เพ่งพิจารณาอยู่สักพักจนกระทั่งแสงสีขาวได้โผล่ออกมาจากรอยยิ้มพี่สมถึกก็เลยเผลอยิ้มตอบไป
โอ้ยชัดเจนแบบนี้ขอสลบเลยแล้วกัน
การได้เผชิญหน้าและวิ่งหนีผีตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาคงเกินพอที่จะใช้ฝ่าเท้าวิ่งหนีต่อไป และก็จริงดังว่าพี่สมถึกได้หลับสลบสลายไปก่อนที่จะได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเครื่องแบบของสาวกของพระพุทธเจ้า
โอ้ยอาตมาฝันไปหรือเนี่ยว่าแต่พระองค์นี้เป็นใครหน้าตาไม่เห็นคุ้นเลย
การเงยหน้าขึ้นไปมองดูหน้าของพระชราก่อนที่จะมองเลยขึ้นไป
เอ้าทำไมยังอยู่ที่เดิมล่ะเนี่ยตื่นสักทีเถอะ
ไม่มีอะไรหรอกแค่คนผ่านมาเยี่ยมนะหลับให้สบายนะ เมื่อได้ยินเสียงของหลวงตาเฒ่าหลวงพี่สมถึกก็ได้หลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม
แล้วเราจะได้เจอกันอีกนะขอรับหลวงตานมัสการลาละ
ความรู้สึกของหลวงพี่สมถึกเหมือนว่าความฝันจะได้สิ้นสุดลงแล้วตื่นได้แล้วลูกพี่
โอ้ยได้ยินเสียงนี่ค่อยโล่งใจหน่อย
น้ำเสียงที่คุ้นชินของหลวงพี่สมนาอัตตสุโขทำให้หลวงพี่สมถึกอันทโชโตถึงกับมีรอยยิ้มเพราะทำให้รู้ว่าค่ำคืนในฝันที่แสนจะโหดร้ายได้สิ้นสุดลงแต่ถ้าว่าสิ่งนี้คือความฝันหรือว่าเป็นนิมิตกันแน่ผู้ที่จะให้คำตอบนั้นก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระอาจารย์สมใจเกเรวโรซึ่งตอนนี้ท่านก็ยังไม่ได้กลับมาจากป่าหลวงพี่สมถึกคุยกับใครกันแน่เนี่ยทำไมยังไม่ยอมลงมาอีกความฝันหรือว่านิมิตของหลายคนซึ่งบางครั้งก็ทำให้คนเรานั้นมีความหวังแต่เวลาที่ฝันนั้นความสุขก็มักจะผ่านไปรวดเร็วตรงข้ามกับความทุกข์ที่ไม่ยอมจบกันไปง่ายๆแต่เมื่อชีวิตคนเรานั้นถ้าเปรียบเป็นความฝันแล้วทั้งความทุกข์และความสุขไม่ช้านานมันก็จะผ่านเลยไปเพราะฉะนั้นขอให้จิตใจนั้นใฝ่ในทางบุญอย่าไปว้าวุ่นกับความฝันถึงแม้จะฝันเห็นตัวเลขสามตัวก็ตาม และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ